นี่รายการใหญ่นะครับ ราชดำเนินสถาปนา เจ็ดสิบแปด ปีหรือว่า R เจ็ดแปด ครับแจ้งเรทช่วงเที่ยงเที่ยงคู่แรกเนี่ยเพชรบ้านไร่ครับ สิบเอ็ด แปด เจอกับโฟวินนะครับคู่นี้แกล้งมือล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง ชกกันมาจากกลางวันบ่ายๆที่วิกหมอชิดนะครับ อ่ะตามทรงฝีมือไปก่อนภาคนี้มาชกกันเย็นน่าจะมีแรงมากขึ้นด้วยสำหรับโฟวินนะครับผลักแล้วเตะในเป็นตัวขวางอย่าไปปล้ำสู้แย่งอาชีพกับเขาเหมือนเขาที่แล้วนะหมายไปปล้ำสู้เขากับเพชรบ้านไร่เสียวเลยนะครับเสียวเลยอ่ะคู่นี้ก็ชอบไปที่ โฟวินครับตามตามทางแล้วดูฝีมือไปก่อนครับไปปลายก็อย่าลืมแต่งตัวด้วยก็แล้วกันครับคู่ที่สองด่วนตั้งต่อ ห้าสาม เจอกับเพชรโทนนะครับนะครับยังชอบด่วนยังชอบด่วนนะครับต่อยท้องเจาะขาเข้าแล้วก็ได้ลุ้นตลอดคู่สามแพลวพลาว สิบเอ็ด แปด ดินเนื้อทองชอบแพลวพลาวครับกินที่หัวใจโดนต่อโดนดุเดือดเหมือนเดิมคู่นี้คู่ที่สี่พรเสน่ห์ชยกรชยกรตั้งต่อสิบเก้าเคยแพ้มาวันนั้นโดนชูสวนที่รังสิตนะครับเชื่อว่าแก้มือล้างตาได้ชอบความเก่าของชยกรครับเลือกออกแม่นๆชัดเจนกว่าในต่อในก็ได้ตีได้สู้กันแน่สงครามเข่านะครับแต่ดูว่าตัวที่มัดได้เปรียบนะครับตัวที่เป็นคนแทง จะแจ้งกว่าเนี่ยยังดูว่าชัยกรคู่ห้าเพชรสมานต่อรองดีเซลครับวันนั้นชกกันที่ช่องเจ็ดสีได้ก้านคอยกสีด้วยเกมการชกวันนั้นเนี่ยแหมก็เพชรสมานนะครับแข้งซ้ายฝีมือไปก่อนมีเข่าลูกดักเสียบด้วย ราคาเบียดเบียนแบบนี้ผมผมชอบเพชรสมานนะตามทรงดูเร็วกว่าครับตามทรงดูเร็วกว่าแต่ว่าปลายๆก็น่าจะแต่งตัวลูกเบียดของดีเซลด้วยสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีนะครับส่วนคู่ที่หกของรายการครับโยธินต่อรองกับวิวต้นต้นทางมวยแข้งขวาจะเป็นรองวิวนะครับแต่ว่า ตัวเองเนี่ยโยธินก็มีลูกเตะลูกต่อย แล้วเมื่อไหร่ที่ได้ขึ้นคอได้ในทางของเขาเลยครับต้นๆอาจจะช้ากว่าหน่อยแต่ว่าเบียดไปแล้ว จับในไปแล้วยังชอบเข่ายังชอบบารมีมวยบารมีมวยของโยธินครับคู่เจ็ดชัยล่า สิบเอ็ด แปด comeback นะครับจุกจิกฉาบสวยเป็นรองแน่แต่ว่าทีต่อทีหนักกว่า อ่าน้องมหาสามพี่ชัยล่าบอกขอหนึ่ง ซื้อความหนักของชายล่าครับทีต่อทีครับ ซ้ายชนซ้ายคู่แปดฉลามกับสมิงเดชนะครับชอบฉลามครับเก๋ากว่าหลากหลายอาวุธเยอะนะครับถ้าจะแพ้ก็ต้องระวังนะครับลูกศอกกับลูกก้านคอของสมิงเดชแต่ยังเชื่อในสายตาของฉลามครับว่ารวดเร็วเอาตัวรอดได้และก็คู่ที่เก้าครับเป็นกัปตันห้าสี่ตะเภาแก้วต้นต้นเก๋ากัปตันไปก่อนแน่แต่ไปปลายเข่าในใหญ่ของตะเภาแก้วเนี่ยน่าสนใจเลยสดอืมต้นกับปลายครับคู่นี้เล่นแต่งตัวกินสองข้างผมว่าชัวร์ที่สุดฝากไว้ด้วยนะครับ แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า